รถบรรทุกปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่วิ่งเข้าไปในไซต์งาน นี่คือโครงการก่อสร้างปรับปรุงสถานที่ของกองพลนาวิกโยธินที่ 66 มีการเปิดโปงว่าผู้รับเหมาก่อสร้างว่าจ้างแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายหลายคน กองพลนาวิกโยธินที่ 66 ตั้งอยู่ที่ค่ายเซี่ยหู เขตกุยซัน นครเถาหยวน ใกล้กับนครนิวไทเป เป็นหน่วยนาวิกโยธินประจำการอยู่ทางภาคเหนือของไต้หวัน หน่วยปฏิบัติการพิเศษนครเถาหยวนกรมตรวจคนเข้าเมืองได้รับแจ้งเบาะแส จึงไปจับกุมในวันที่ 16 เมษายน รวบตัวแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายได้ 6 คน กระทรวงกลาโหมแถลงว่าการว่าจ้างแรงงานต่างชาติจะต้องเป็นไปตามกฎระเบียบกระทรวงแรงงาน ผู้รับเหมาต้องยื่นคำร้องเพื่อการตรวจสอบและอนุมัติตามขั้นตอน กรณีผู้รับเหมาว่าจ้างแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายในโครงการค่ายเซี่ยหูจะถูกปรับ 660,000 เหรียญไต้หวัน นอกจากนี้จะมีการเสริมการควบคุมการเข้าออกของบุคคลในไซต์งานก่อสร้างอื่นๆ ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอีก สส.เฉินกวนถิงบอกว่าการตรวจบัตรประจำตัวรัดกุมหรือไม่ ทำไมแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายหลุดลอดเข้าไปได้ สิ่งนี้จะต้องตรวจสอบ
专情嘿，逃逸的啦。
这身份证明是否已经过期，但是来查验的部分，哨兵没有办法来做很好的认证，导致他不够进入。
โครงการก่อสร้างของกองทัพมีการว่าจ้างแรงงานผิดกฎหมายกระทบต่อภาพลักษณ์ความมั่นคงด้านกลาโหม
我想这些都是未来要检讨的对象。
เป็นสิ่งที่กองทัพจะต้องเร่งแก้ไขอุดรอยโหว่โดยด่วน แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน